ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 31 ตุลาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันศุกร์ลงสนามกันแค่ 4 คู่เท่านั้นครับ และ 2 คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องในวันนี้ครับ คู่แรก Charlotte Hornets ครับ เปิดบ้านเจอกับ Orlando Magic 6 โมงเช้า แล้วก็ 7 โมงตรงครับ เป็นทางด้าน Oklahoma City Thunder เปิดบ้านเพคอมอารีนาเจอกับ Washington Wizards ทีมพ่อมดครับ แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับในช่องแดงครับก็ผิดพลาดไปทั้ง 2 คู่ครับต้องกราบขออภัยด้วยครับ ก็ยังโชคดีที่ในช่องน้ำเงินครับมาครบทั้ง 3 คู่ครับ โดยในช่องแดงในวันนี้ครับที่ผิดพลาดไปเป็นบอสตันเซลติกเจอกับคลิฟแลนด์คาวาเลียครับก็คู่นี้ให้เลือกยืนฝั่งสกอร์สูงครับควอเตอร์แรกกดไปถึง 82 แต้ม แต่เล่นไปเล่นมาครับครึ่งหลังบอสตันกับทางด้านคลิฟแลนด์คาวาเลียครับมีรวมกันไม่ถึง100แต้มครับสุดท้ายจบแค่ 230 ขาดไปแค่ 3 แต้มเท่านั้น ก็ต้องกราบขออภัยอย่างมากครับคู่นี้ก็ถือว่าทำให้น่าผิดหวังพอสมควรครับทั้งที่มีโอกาสที่จะข้ามฟากสูงแบบสบายๆครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็มีโอกาสข้ามฟากสูงเช่นกันครับแต่ไม่สามารถทำได้สำเร็จครับสำหรับแอตแลนตาฮอคส์ครับที่บุกไปเยือนบรูคลินเนสโดยคู่นี้จบไปด้วยสกอร์ 117-112 แอตแลนตาฮอคส์สามารถบุกไปเอาชนะได้ 5 แต้มครับแล้วก็สกอร์รวมอยู่ที่ 229 ซึ่งคู่นี้ก่อนแข่งเปิดอยู่ประมาณ 237 ถึง 239 ไม่สามารถข้ามฟากราคาได้ช่องแดงขออภัยด้วยในเช้านี้ครับ ไปว่ากันต่อเช้าวันศุกร์ครับคู่แรกชาร์ลอตฮอร์เน็ตเจอกับทางด้านออร์แลนโดเมจิก โดยเจ้าบ้านชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับนำโดยซุปตาหน้าหล่อลาเมโลบอลครับเสริมด้วยโคลินเซ็กตัน คอนคเนลเปิลครับไมล์บริดเจตแล้วก็ไรอันคาวเบรนเนอร์เป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งคอยรีบาวครับผู้เล่นบาดเจ็บมีแกรนท์วิลเลียมกับแบรนดอนมิลเลอร์ครับเป็น2คนสำคัญครับชาร์ลอตฮอร์เน็ตอยู่ในอันดับ 8 ของสายตะวันออกชนะ 2 แพ้ 2 ส่วนออร์แลนโดเมจิกครับลงเล่นไปแล้ว 5 เกมชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นตอนนี้ร่วงมาเป็นอันดับ 13 ในสายตะวันออกยังคงนำโดยอดีตดราฟอันดับหนึ่งอย่างปาโลแบนเคโรครับแล้วก็แฟรงค์วากเนอร์ ส่วนจาเลนซักเดสมอนเบนเจ้าก้ามปูครับแล้วก็เวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ก็ลงสนามพร้อมกันครบ ผู้เล่นที่บาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้เป็นมอริสวากเนอร์ผู้พี่ครับ ในเกมนี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับชาร์ลอตก็น่าจะพอสู้ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามในเกมนี้ออร์แลนโดเมจิกน่าจะพยายามสู้แบบสุดชีวิตครับเนื่องจากแพ้มาหลายเกมติดแล้วขอกัดฟันเลือกเมจิกวันนี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ OKC Thunder เจอกับ Washington Wizards OKC อยู่ในอันดับ1ของสายตะวันตกชนะ 5 แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยครับ ส่วนวิซาร์ดอยู่ในอันดับ 11 ของสายตะวันออกชนะ 1 แพ้ 3 โดยเจ้าบ้าน OKC นำโดย SGA เชกิเจสอเล็กซานเดอร์ เสริมด้วยเคซันวอลเลส ลูเจนส์ดอตและอารอนวิกกินส์จะลงสนาม Power Forward เป็นตัวจริงแทนเชตโฮมเกรนที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนไอเซียฮาเทนสไตน์ลงสนามเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิม ส่วนวิซาร์ดนำโดย 2 ตัวเก่า CJ แมคคอลลัมกับคริสมิดเดิลตัน เสริมด้วยดาวรุ่งอย่างบ๊อบคาริงตัน point guard ครับ แล้วก็คีชอนจอร์จตำแหน่ง Power Forward โดยมีอเล็กซาเป็นเซนเตอร์คอยรีบาวเหมือนเดิมครับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านมีจาเลนวิลเลียมส์ครับเชตโฮมเกรนอเล็กซ์คารูโซ ส่วนทีมเยือนมีแค่มาวินแบ็กลี่เท่านั้น แต่คู่นี้ถ้าเทียบกันตามเนื้อผ้าครับ ผู้เล่นของวิซาร์ดก็ไม่มีอะไรจะสู้กับระดับแชมป์เก่า OKC ครับ ถ้า OKC ไม่แผ่วปลายในควอเตอร์ที่ 4 ครับ 15 แต้มก็มองแล้วว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล วันนี้ให้ใจ OKC อีกหนึ่งเกมครับ สรุปทัศนะจารย์เจ 2 คู่ 31 ตุลาคม 2025 ก็เป็นบาสต่อทั้ง 2 คู่ คู่แรกให้ใจทางด้านออร์แลนโดเมจิกน่าจะคืนฟอร์มเก่งได้ในเกมนี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ยืนฝั่งแชมป์เก่า OKC ชนะขาด
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ